ีราศีดวงการเงินพุ่งชฉิวรายรับดีเกินคาดเตรียมรับเงินรัวๆคือราศีหนบ้างไปเช็คดวงการเงินกับหมอเจมดวงเด็ดเดดวงกันค่ะราศีกุมการเงินถือว่าน่าพอใจรายรับเข้ามามากกว่ารายจ่ายเล็กน้อยพอหมุนไหวราศีเมถุนการเงินรายรับน่าพอใจรายจ่ายเกี่ยวกับคองใช้ภายในบ้านย่งเยอะหมุนพอไหวอยู ราศีกรกฎการเงินรายรับมากกว่ารายจ่ายชัดเจนระวังแค่รายจ่ายแบบไม่สมควรยังมีอยู่ราศีกันการเงินรายรับถือว่าดีส่วนรายจ่ายนอกแผนยังเยอะมากโดยรวมหมุนไม่ติดขัดกดไลค์กดแ like, ชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตด,ดวงได้ทันใจดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ดต่คม เช็คดวงแม่นๆกับเมอร์จมดวงเด็ดๆดดวงมีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไงเช็คโชคลาภความรักการงานการเงนินสุขภาพในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วงสิบคำถามเพียง199บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทันการันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวงสนใจแอดไลน์สแกน QR วอา e โคตบนหน้าจอได้เลยค่ะหรือโทร0809979665 0809979665